เอาละครับ สวัสดีฮะ ก็กลับมาพบกับผมนะฮะ Yelzodat นั่นเองนะครับ จาก Channel Yelzodat ครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการตามติดชีวิต0 EP นะครับ ตามติดชีวิต0 EP นะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ครั้งที่แล้วถ้าใครได้เห็นไปก็ผมเปิดได้โทมัสมุลเลอร์นะครับ ก็ยังไม่ได้เอาใส่ทีมเลย ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นสัก3แมตช์ได้ไหมอ่ะ นี่ยังไม่ได้นอนเลยนะหมัดเนี่ย ก็อยากจะมาพูดอะไรนิดหน่อยครับสำหรับคนที่ เข้ามาชมแล้วก็ชื่นชอบคลิปผมก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็อยากให้ลองเปิดใจลองดูสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อจะชอบแล้วก็ติดตามผลงานของผมอะไรอย่างนี้นะฮะก็โอเคครับก็ที่จะมาบอกนะฮะ สำหรับคนที่ดูบ่อยๆนะครับ ก็จะ คือวันนั้นนะครับ คือวันนั้น ผมได้คุยกับ น้องคนนึงเขา add มาหา ID หลักผมที่ทำเป็น ID ดาวรุ่งนะครับ ที่มีหมู่5เยอะอะไรเงี้ยเขา add มาเขาบอกว่าเขาตั้งชื่อเหมือนผมเลยเขาตั้งชื่อว่า Yel Zodat แต่ว่าเติม S ข้างหลังอะ คือ Yel Y E L แล้วก็ S แล้วก็ Zodat อะครับ นั่นแหละครับคือผมก็ไปคุยกับเขาแต่เหมือนผมรู้สึกเหมือนผมรู้สึกไม่ดีอะก็คือแบบว่า ไปพูดกับน้องเขาแบบประมาณว่า น้องทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ย น้องทำแบบนี้ได้ไงน้องจะไปหลอกใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะผมก็ไม่อยากจะไปพูดอย่างนั้นนะแต่คือแบบ คือผมกลัวคือผมอยากจะพูดว่าอะไรเดี๋ยวคืออยากจะป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับคือไม่อยากให้เอา เผื่อแบบคือผมก็ได้บอกว่าผมดังนะแต่ผมกลัวแบบว่าเขาจะเอาชื่อเราอะไปหลอกคนอื่นเขากลัวคนที่เขาไม่รู้อะฮะคือผมหวังดีนั่นเองนะก็สำหรับน้องคนนั้นนะครับพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดน้องไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้นแล้วก็พี่ก็เองก็เหมือนกันที่อัดคลิปมาบอกตรงนี้ก็คือพี่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดแบบนั้นนะครับคือไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นนะครับน้ำเสียงอาจจะดูดุเพราะว่าตอนนั้นพิมพ์นะฮะเพราะไม่ได้พูดอย่างนี้ครับ ก็คือผมกลัวว่าน้องเขาจะเอาไปบอกเอ้ยนี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิกลัวนะครับกลัวครับก็พูดเลยว่ากลัวครับก็เลยขอบอกไปก่อนว่า เดี๋ยว ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาเป็น FC ผมอะไรเงี้ยผมก็บอกอ๋อก็นะแต่คือมันไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเกรงว่าเขาจะเอาไปทำอย่างอื่นที่มัน ดูไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่านะครับโอเคครับก็นั่นแหละฮะที่พูดไปเรื่องนี้ก็คืออยากจะมาบอกแค่นี้ว่าถ้าเกิดน้องเขา คือเห็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ทักใครไปก่อนอยู่แล้วล่ะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือถ้าเกิดผมจะคุยกับใครก็คงเอา Facebook ไปคุยนะฮะไม่ทักไปในเกม นะครับ แบบว่าขอ ID อะไรพวกนี้ไม่มีทางแน่นอนนะครับ อ่ะแค่นั้นแหละฮะที่ผมจะมาบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดก็คือผมครบ200 subscribe แล้วแม่งโคตรดีใจอ่ะแม่งแบบโอ้โหสุดๆอ่ะจริงๆนะขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กด subscribe ให้ผมนะครับแม่ง สุดยอดสุดยอดทุกคนสุดยอดมากครับโอเคครับ ก็เดี๋ยว เราไปตัดเข้าสู่0 ep กันต่อเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันก็เมื่อกี้นะครับก็ตอนนั้นยังไม่ได้อัดนะฮะลืมอัด <laughs> ผมเปิดอันนี้เปิดไอ้กระเป๋าเนี่ยรีเจนเนี่ย มาแล้วได้อันนี้ครับ ได้ top 50อันนี้มาเฉยเลยทั้งที่ผมก็งงไม่เคยได้มาก่อนด้วย เล่น ID หลักมาตั้งแต่ไม่เคยได้เลย top 50ได้มาครั้งหนึ่งมั้งรู้สึกนะไอ้นี่แม่งเล่นแป๊บๆได้แล้วแล้วก็ได้โอน70มาอีกอันหนึ่งนะครับก็จะมาทำการเปิดการ์ดก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อผมจะมีตัวเยี่ยมๆไว้ใช้อีกนะฮะโอเคครับไปดูกันจะเป็นตัวอะไรมา เลยกับแซดนะครับโอเคครับถือว่าเยี่ยมครับผมมาครับมีการ์ดเหลืออยู่เปิดไว้ให้หมดเลย09 top 100ทาวิดบีย่านั่นนั่นนั่นน่ โอเคฮะไป อีวาน กัมปัญญาโลนะครับ ไม่ใช่อีวานหรอกชื่ออะไรไม่รู้ top 200ซานติกาโซล่าก็นะ โอเค การ์ด70แอดเลอร์โกอาเลโน่เดี๋ยวเอาที่นี่ไว้ดีกว่าเลโน่สำรอง เฟโกลี่ กัน จับเข้าทีมไม่ให้หมด ผมจะได้โละบวก0ออกไปบ้างนะครับเพราะว่า เกะกะสัสๆนะครับแอคบาลฮอบายจ้ากองหน้าฉันบานเลย นะครับคาสเวลบายจ้าไอ้นี่ด้วยอะไรไม่รู้นะครับตัวไม่ดังนะครับไปหมดนะ ก็เอามุลเลอร์บีย่าแล้วก็แซด เลโน่เข้ามานะเป็นโกเฮียนี่ก็ปลดด้วยแล้วกัน โอเค ไปลุยกันแมตช์แรกเลยกันนะครับสอบขึ้น A เอาเหรอผมสอบขึ้น A เหรออ่ะเจอซะแล้ว เอาละครับเริ่มเกมแรกเลยนะครับเกมสอบซะด้วยนะ มาเจอกับอินเตอร์นะครับ อึ๊บมาครับมาโคร้อย มาโคร้อย ไปครับมาครับโทมัสมุลเลอร์ กระชากโอ้โหเถื่อนเถื่อนเถื่อนแล้วยิงลูกนี้ด็อกมาถึงโอ้โห ได้ไงวะ ไอ้เชี่ย โอ้โหมึงเกินไปอ่ะ โอ้โหแล้วโดนสวนลูกนี้ยังไงครับเรียบร้อยเลยฮะ1-0ครับผม โอ้โหเจอเกมสวนกลับลูกนี้ถึงกับเป๋เลยนะครับแอตตันวิลล่าเป๋เลยนะครับแอตตันวิลล่าเอาครับ โรนัลดินโญ่จ่ายมามุลเลอร์ครับมุลเลอร์จ่ายมาด็อกบาจ่ายมามุลเลอร์แล้วชิ่งมาให้ด็อกบาอีกครั้งหนึ่งด็อกบาซัดเลยครับ อะไรวะนะฮะ เอาไว้เตะยาวขึ้นมาเลยครับเตียโก้ซินวาโอ้โหแล้วโดนวิ่งทิ้งเลยครับโอ้โหคอต้า โอ้โหเกือบไปแล้ว เฮียไปครับมุลเลอร์ครับ เอาครับชิปมาให้ด็อกบาถึงครับลูกนี้แล้วปาดมาให้มุลเลอร์ครับมุลเลอร์ได้อยู่ไหม ได้ฟาวครับผมเอาเป็นฟาวแทนแล้วกันเพราะว่านะ โรนัลดินโญ่ยิงเลยครับน่าจะเรียบร้อยครับผมโอ้โห1-0เอ้ย1 เท่าไอ้เหี้ย โอ้โหสุดยอดลูกนี้ดูความคมของโรนัลดินเหยินแหม่สุดยอดจริงๆเป็นพวกกรรมการมั้ยเนี่ยพวกเดียวกันมั้ย เอาครับไปครับฉก อ้าวได้ปะเนี่ยยังได้อยู่ปะ อะไรวะ โรนัลดินโญ่ฉก ยังไงครับเนม่าจ่ายเข้ามาโอ้โหแล้วลูกนี้โดนเลยครับเรียบร้อยครับจ่ายเร็วมาก ผมทำตัวไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยมองบอลไม่ทันเลยครับตาลายไปหมด ร้อยจ่ายให้โรนัลดินโญ่แล้วโรนัลดินโญ่แทงออกมาให้ด็อกบาแล้วด็อกบาแทงออกมาให้ร้อยครับร้อยมาลูกนี้ ยังไงครับจะทำอะไรได้หรือเปล่า ดึงคึงไว้ก่อนนะครับ ร้อยล็อกหลบมาครับ โอ้โหมาร้อย ล็อกลากจี้เข้าไปเลยนะครับการเล่นอ้าวเสียบไอ้ซัด โหเฮียอ้าวเริ่มข้างหลังแต่โอ้โหเลตันเบนครับจะบอกแกเรตเบลเฮียเลตันเบน ตามมาด็อกมาซาบี้อลอนโซจ่ายมาครับมุลเลอร์ให้โรนัลดินโญ่ครับโรนัลดินโญ่มาด็อกบาจ่ายมาที่มุลเลอร์อีกทีเอ้ยร้อยครับเป็นร้อยครับมาคนร้อยยิงด้วยซ้ายเอาไปครับลูกนี้ เหลือแดกมาคนร้อย เอาครับเวลูนี่อีกแล้วครับเดี๋ยวจะจ่ายมั่วๆเข้ามาถึงโกอีกกูอีกปะเนี่ย สำออยจริงๆไอสัตว์ ยังไงยิงเลยเสียเวลาเร็วๆ เนม่าครับจะยิงนะฮะรู้สึก ยิงก็มาลูกนี้ก็ติดนะครับติดแล้วก็นี่ครับมงคืนหลังครับให้อาคินไฟเยฟนะฮะไม่ใช่อาคินฟีฟนะ <laughs> ใครอ่านอาคินฟีฟที่ฮาตายเลย เอาโรนโดไป ร้อยครับผม โอ้โหเอ้ยได้ดิสวยไปครับ โรนัลดินโญ่จ่ายมาให้มุลเลอร์มาโรนโดแล้วเบิร์นมาด็อกบายิงแล้วลูกนี้โอ้โห ขึ้นนำ สุดยอด ให้โรนัลโดครับโรนัลโดฉอบมาฮะฉอบมาแล้วก็ล็อกมาหนึ่งที แล้วก็ไปครับหมุนหนีได้แล้วก็โยกเข้ามา โรนัลโดสุดยอดนะฮะโยกเมื่อกี้แต่ก็ไม่มีอะไรครับโอเคครับจบไปครับกับแมตช์แรกนะครับ แมตช์สอบซะด้วยนะแอสตันวิลล่าผมก็ชนะไปนะครับ3-2นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำถึง2ครั้ง2คราอะไรก็แล้วแต่ให้โรนัลโดครับโรนัลโดฉอบมาฮะฉอบมาแล้วก็ล็อกมาหนึ่งที แล้วก็ไปครับหมุนหนีได้แล้วก็โยกเข้ามา โรนัลโดสุดยอดนะฮะโยกเมื่อกี้แต่ก็ไม่มีอะไรครับโอเคครับจบไปครับกับแมตช์แรกนะครับ แมตช์สอบซะด้วยนะแอสตันวิลล่าผมก็ชนะไปนะครับ3-2นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำถึง2ครั้ง2คราอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังสามารถกลับมาได้นะครับสุดยอดจริงๆถูกใจนะมุลเลอร์ใช้ได้เลยมุลเลอร์สุดยอด โอเคครับไปต่อกันแมตช์ที่2ว่ะว่ากูจะขึ้น A ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยพวกมึงว่ายังไงวะว่ายังไงวะ <laughs> กูล้ออะไรของกูเนี่ย <laughs> โอเคครับมาต่อแมตช์ที่2นะฮะแมตช์สอบเหมือนเดิมฮะมาครับปะทะกับ แอสตันวิลล่าปะทะกับอะไรวะ <laughs> เรอัลมาดริด ไปครับแล้วมุลเล่หลุด นึกว่าหลุดนะฮะชิปมาลูกนี้ไม่หลุดนะครับแลมพาร์ดตัดไม่ทันนะครับเป็นว่า จ่ายมาแลมพาร์ด เอาแลมพาร์ดได้ครับ แล้วยังไงโอ้โหเข้าบอลเร็วมากครับทีมนู้นเอาครับแลมพาร์ดแทงมาครับลูกนี้แล้ว ดาวิดบิยาครับเรียบร้อยลูกนี้โอ้โหดาวิดบิยาเอ้ย สุดยอดนะฮะเพิ่งลงมาแมตช์แรกนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงประตูครั้งที่2เท่านั้นเองนะครับแล้วเป็นประตูเลยทีเดียวนะฮะยิงเสียบเสา2เข้าไปอย่างสวยงามมุลเลอร์ครับมุลเลอร์มาหมุนหลบมาหนึ่งครับมุลเลอร์ใช้ความแข็งแกร่งมั่วมาได้ไหมไม่ได้นะครับยังไงฮะยังเอาติดเฉยมาครับดาวิดบิยาอีกทีนึงโรนัลโดแล้วปาดเข้ามาครับให้ดาวิดบิยายิงลูกนี้ เต็มข้อไอทีเด็ดจบครึ่งแรกครับผม มาต่อกันครึ่งหลังครับ เรอัลมาดริดเคลียร์มาโรนัลดินโญ่ ได้บอล โซเลสมาลูกนี้โซเลสเปิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาครับโรนัลโดปะทะคอตต้าโรนัลโดตัดบอลที่คอตต้าจ่ายมาติดครับลูกนี้ แล้วคอตต้าก็จ่ายมาให้ลุยโอ้โหแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับผม โรนัลดินโญ่นะฮะก็เป็นผู้สังหารประตู ไปไข่แตกนะฮะ เอาครับเปิดเบาๆขึ้นมาให้โรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็มาแฟรงค์ลัมพาร์ดครับแล้วก็มุลเลอร์ครับชิปลูกนี้นะฮะเหมือนรู้ว่าเพื่อนจะไปทันนะครับแล้วก็ไปทันจริงๆด้วยครับแล้วแต่ว่าตวัดกลับมาให้เพื่อนเล่นอีกทีนึงแล้วก็มาครับ ยังไง อ่ะซัวเรสครับผม โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โหรั่วเลยนะบ่อน้ำมันเลยนะครับเนี่ยเฮีย ไม่เป็นไร อ้าวปล่อยมุลเลอร์อย่างนี้ปล่อยมุลเลอร์อย่างนี้เอาเสียบลูกนี้ใบแดงนะครับขอบอกเลยลูกนี้ต้องใบแดงเท่านั้นนะครับผม ยังไงฮะเรียบร้อยครับผม red card เท่านั้นนะครับลูกนี้ ต้องยอมแลกครับผม ยังไงครับแฟงแลมพาร์ด ดึงครับพ็อกบาดึงมาสอง ยังไงฮะ โอ้โหแล้ว ดาวิดบิยาครับผมโอ้โห งงๆครับลูกนี้ผมงงสุดมือไปโดนปุ่มชิปพอดีเลยนะฮะโอ้โหมันเลยกลายเป็นอย่างนั้นนะฮะสไลด์ชิปเข้าไปเลยนะครับสวยงามครับลูกนี้โอ้โหดาวิดบิยา อันแน่สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหยิงนาทีที่90ด้วยก็ตามนั้นนะฮะ หยุดครับหยุดเอาไว้นะฮะเซียโก้ซินวาแล้วเตะทิ้ง ลูกนี้เตะทิ้งก็ติดก็เรียบร้อยครับโดนอยู่ดีฮะ จบไปนะครับกับเกมสอบแมตช์ที่2นะครับขึ้น A แล้วนะจ๊ะบอกก่อนเลยโอเคครับขึ้น A นะฮะตอนนี้ สอบผ่านสักทีนะ นะครับก็เป็นแมตช์ที่2เรียบร้อยนะฮะ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาครับก็เป็น Professional A yeah เรียนเบนเตเก้นะฮะ ลาก่อนลูก bye bye ครับคริสเตียนเบนเตเก้แล้วก็โรนัลโดนี่คงจะเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นพวกตัวดังๆอย่างนี้อาจจะเก็บไว้ก่อนนะ ส่วนโกลานปันเดฟนี่อาจจะขายทิ้งละกันเนาะ เพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วอะโหฟาเป็นเดลขึ้นเป็นตัว 60,000 นะฮะหลังจากที่มีข่าวย้ายไปกับแมนซิตี้นะครับรู้สึกว่าผมจะได้กำไรนะครับจากตอนนั้นที่ซื้อมาแค่10,000 เดียวเท่านั้นขายครับผม ขาย ผมว่าอาจจะเปลี่ยนตัวนะครับน่าจะเปลี่ยนตัวนะครับน่าจะเป็นคนอื่นน่าจะ work กว่า งั้นเราไปหากลางรับกัน มิดฟิลด์ CDM นะครับไปดูกันโอ้โหมาถึงก็ XI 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 10 ยูโรเฮียจะบ้าตายอ่ะ บาสเตียนชวาสไตเกอร์นะฮะดูพลังโอ้โห เจ๋งเจ๋งไม่เอาเชลโน่โอ้โห600,000เลยเหรอวะ โอ้ยมันแพงจังอ่ะ โอ้แพงอ่ะแพงแพงอ่ะถอยก่อน คิดถึงคนที่เขาไม่มีตังค์มั่งสิ แม่เจอหลาดไหม เจอหลาด W ยังไง ช้าหรือเปล่า ความเร็วก็นะ ไม่เอาดีกว่า ซาบิลอนโซ่11ตัวละ 300,000 โหโหดจังวะ ซาบิลอนโซ่ และอลอนโซ่ปีนี้อ่ะ บวกหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย บวกหนึ่งเลเวล1 78เท่ากันเลยโอ้อะไรวะ วีดาวมา อารารูโตวีดาวไหม นะ น่าสนนะ ผมว่าแจม แจมแจม เอาไว้ดูกัน น่าสนใจ ตัวเลข11นะครับตัวเลข11น่าสนใจนะฮะเนี่ย ยายาตัวเลข11ความเร็ว92ตัวเลข11ตัวเลข11ความอึดแข็งแกร่ง3ดาวด้วย จบสกอร์ไม่ค่อยดี กัวลินไหมเฟดดี้กัวลินเนี่ยไอ้นี่น่าสนว่ะ 60,000 เองด้วยเนาะ กัวลินมะ เอาปะเอาปะ ทำไมมัน2ดาวเองวะไม่ชอบเลยอะ เฟอร์นันดินโญ่นี่ก็3ดาว กัวลินเหรอกัวลินมีปีเดียวเหรอวะปีอื่นไม่มีไง คิมนามอิว อินดี้สัตว์โอ้โหพลังมึงเถื่อนนังวะ เก่งไปปะเนี่ยเก่งไปหรือเปล่า เก่งไปหรือเปล่า พลังเกาหลีอีกแล้วเลย9เฟตตี้กัวลิน3ดาว โอ้แจ่มว่ะ ตัว20,000เอาไหม เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม อ่ะ <coughs> จัดไปครับเป็นเฟดดี้กัวลินแล้วกันจัดบวก2นะ เฮ้ยซื้อแม่งหมดเลย บวก3ไปเลย เอาบวก2ดีกว่าผมกลัวไม่มีใช้อ่ะ1 บวก 1ฮะ แตกไอ้สัตว์นึกว่าแตกไอ้ชิบหาย เอาครับมาฮะดูกันนะครับ2 บวก 1นะฮะ ยังไงครับ มาเร็วไปเร็วหรือเปล่าครับ มาเร็วเคมเร็วหรือเปล่าครับเฟดดี้กัวลินเฟดดี้กัวลิน ติดครับผมฮ่าฮ่า โชคดีโชคดีตีติดกลางคลิปด้วยสุดยอดสุดยอด ทางด้านของเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ที่จะเข้าทีมรายนี้ก็คือ เนมันยาวิดิช นั่นเอง เอ๊ะเดี๋ยวคิดก่อนนะถ้าซื้อ2ตัวนี้เอามาบวกเองก็จะราคาถูกกว่าใช่ไหม แต่ถ้าซื้อเลยมันก็จะแพงกว่าแล้วแม่งชัวร์เลยอ้าวแล้วกูซื้อไม่ได้แล้วด้วย ไม่เป็นไรครับเอาตัวเดียวพอบวก1ไปก่อนพอแล้วเปลี่ยนชีวิตอะไรสักอย่างนะครับเหมือนซื้อผมซื้อเยอะใช่ไหม อ้าวได้ตังค์มาเปิดอีกแล้วได้การ์ดมาเปิดอีกแล้ว ด็อกบาร์สักทีวะ มาซูคิก ตัวนี้ฮอตนะ ผมขอใช้สักบวก3แล้วกัน เผื่อว่ามันเด็กอยู่อะมันยังไม่ค่อยนี่เอาครับผมชอบ1ชอบเอา2 บวก 2นะผมว่ามันน่าจะชัวร์น่าโอกาสมันน่าจะเหมือน1 บวก 1หรือเปล่า นะคิดว่านะครับ เฮ้ยช่วงนี้มีตังค์ช็อป แตกไอ้สัตว์ ซาร่าถ้ากูบอกมึงแตกอีกมึงกับกูคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะแตกอะไรนักหนา มึงก็ให้กูติดๆไปเถอะตังกูก็ไม่ค่อยมี นะขอร้อง เอาครับ เพลงไอ้สัตว์มึงแตกอีกแล้วเลย สวยอะไรขนาดนี้เนี่ย เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาหรือเปล่าฮะ ซาร่า เอาครับตอนนี้ทีมเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นะมีศพซาร่าอยู่3คน ซาร่ามาลากุลนะถูกต้องครับผมมาครับ2+2ครับมาโบซาร่าฮะ บังยิ้มแฉ่งไป ติดเถอะขอร้อง โอ้โหมืด กูจะหลับเลยกูแทบหลับเลยเมื่อกี้ ผมอยากใช้บวก3อ่ะ อะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบวก2มาก่อนแล้วกันเนาะซาร่านะครับ <coughs> โอเคใช้บวก2ไปก่อนนะครับตอนนี้ก็แบลลี่อึดเท่าไหร่ครับอึด73ยิงไกลโอ้โหนี่ต้องบวก5ถึงจะแจ่มหรือเปล่าโอ้โหสัตว์ แล้วถ้าบวก1จบสกอร์81บาเยิร์นมิวนิกขายอยู่4เอาไหมลิเบรี่ไหม แล้วก็หมดตลาดนะครับสุดท้าย <laughs> อันนี้เป็นตัวสำรองของร้อยนะฮะเราขาดตัวสำรองของซาร่าอีกตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ฮักเหรอฮัก 4ดาวด้วย ยังไงดี เจมส์โรดิเกสแพง ฮักละกันนะ อ่ะโอเค เอาฮักละกัน เอาครับ ซื้อมา2ตัวครับก็รู้กันอยู่ว่าผมจะทำอะไร นะ ไปฮัก มืดเอ้ยเสียวนึกว่ามืดแล้ว สัตว์ โอเคริเบรี่ฮักเข้าทีมเรียบร้อยครับผมก็ เอานะฮะก็เป็น100โอเคครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับผมนะครับตามติด กับผมนะครับ Yelzodat นะครับในรายการตามติดชีวิต0 EP ถูกปะวะตามติดชีวิต0 EP ถูกแล้วนั่นแหละใน part หน้านะครับว่าจะไปถึงไหนนะครับตอนนี้ก็ Professional A แล้วนะเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ